ซื้อรถกับเต็นท์นี้นะคะ ก็คือ 1 ได้รถแบบสภาพดีมากนะคะ เหมือนได้รถใหม่เลย ซื้อรถที่นี่ การันตีค่ะดีแน่นอนค่ะ
หาอยู่ ecocar ผมแนะนำนะรถคันนี้สภาพสวยเลยน้องๆป้ายแดงเลยครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมครับปิ้นโปรรถบ้านรถมือ 2 คุณภาพดีโปรรถบ้านคอนเฟิร์มครับ แน่นอนนะครับ มาเจอหน้ากันวันนี้ EP นี้มีรถสวยๆคุณภาพดีราคาดีมารีวิวให้ดูอีกเช่นเคยครับ วันนี้ครับผมมาพร้อมเจ้านี้ครับ Toyota Yaris ปี 2018 ครับ G Plus ครับรถมือเดียวป้ายแดงสภาพสวยครับ คันนี้ได้ Minor Change แล้วด้วยนะครับ สังเกตไหมครับ พอเป็น Minor Change ครับ หน้าตาเขาดูสปอร์ตขึ้นนะครับผม ออปชันที่ได้มาของเจ้าคันนี้ครับ G Plus ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light ครับ กระจังหน้าแบบสปอร์ตนะฮะ กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เหมือนตัว Minor Change เห็นไหมครับ โอ้โห สภาพสวยจริงๆนะครับ รถคันนี้นะครับไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาแน่นอนนะครับผมร่องรอยจากการใช้งาน ของพี่เจ้าของเก่ามีอะไรมาบ้างครับนี่ฮะรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยฮะการใช้งานทั่วๆไปนะนอกนั้นสภาพสวยจริงๆครับ นะฮะมีเก็บสีเก็บริ้วรอยนิดหน่อยนะครับผมขีดข่วนทั่วๆไป มาดูด้านข้างกันต่อครับ G Plus มันได้อะไรมาล้อแม็กลายเป็นเอกลักษณ์ของ G Plus เลยเห็นไหมครับยางมิชลินนะครับผมตุ่มยางนี่ยังอยู่เลยนะฮะยางปี 21 ครับ ดอกยางนิ่มๆเลยครับรถใช้งานมาไม่เยอะด้วยครับ สภาพล้อแม็กครับมีริ้วรอยจากการใช้งานบ้างนะครับนี่ฮะนิดหน่อยขีด 2 ขีดทั่วๆไปนะครับผมนอกนั้นสวยล้อไม่เคยซ่อมไม่เคยแตกไม่เคยคดไม่เคยดุ้งนะฮะ G Plus ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างฮะมีมาให้เรียบร้อยครับ กระจกมองข้างเป็นสีดำนะจากโรงงานเลยดูสปอร์ตดูเท่กระจกหน้า Toyota เดิมๆไม่เคยแตกไม่เคยเปลี่ยน นะครับผมมือเปิดก็ได้เป็นแบบโครเมียมมาพอเป็น G Plus โหสภาพสวยจริงๆนะครับเนี่ย ภายในครับเปิดเข้ามาครับภายในมีการหุ้มหนังมาแล้วเรียบร้อยเป็นหนังกึ่ง PVC ครับเดินด้วยด้ายสีแดงครับ สภาพแผงประตูของเจ้า Yaris คันนี้นะริ้วรอยแทบไม่มีเลยครับมองไม่เห็นเลยโหรถสวยจริงๆครับมือเปิดด้านในก็เป็นแบบโครเมียมนะฮะดูหรูไปนะครับ ภายในสวยสะอาดมากๆครับเบาะเห็นไหมครับปีกเบาะ ไม่มีแบะฟองน้ำนี่ฮะแน่นๆเลยครับหนังสีดำ PVC เดินด้วยด้ายสีแดงก็ดูสปอร์ตเห็นไหมครับเรามาดูในส่วนของโครงสร้างรถคันนี้ครับอันนี้จุดที่หนึ่งที่เราดูกันทุกคลิปนะฮะอันนี้เห็นไหมครับแก้มฮะไม่เคยถอดไม่เคยขายซอกนี้ประตูนี่ฝั่งด้านหน้านี่เดิมๆเลยนะฮะไม่เคยทำสีไม่เคยพ่น มาดูรอยเม็ดอาร์คกันต่อนะครับโหแน่นปักเลยไม่เคยดึงเลยครับนี่ เป็นไงครับ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวครับรถคันนี้ครับไม่มีแปะข้างไม่มีพลิกคว่ำมานะครับสังเกตได้เลยเดี๋ยวเราเปิดให้ดูทุกประตูเลยครับลูกค้าได้สบายใจนะครับ ผมขอยัดใส่ก่อนนะครับโหแน่นมาก มาดูกันต่อครับผม แผ่นเพจของเจ้า Yaris ครับเป็นสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ครับออกมาจากโรงงานนะครับไม่ได้แปะใหม่ทำใหม่ใดทั้งสิ้นครับน็อตประตูหลังซ้ายไม่เคยถอดเห็นไหมครับรอยน็อตไม่มีรอยไขนะนี่ด้านล่างก็ไม่มีรอยไขครับ สังเกตนะครับถ้าเราไปซื้อรถพวกประตูมันถอดอะไรเงี้ยมันต้องมีชนอุบัติเหตุอะไรมาแน่นอนนะฮะอันนี้ไม่เคยนะครับผมรถเดิมๆเลย เปิดดูด้านหลังครับ ถึงแม้เป็น Yaris สังเกตไหมครับเขามีเพิ่มความหรูหรานะภายในเห็นไหมมือเปิดก็เป็นแบบโครเมียมแล้วตรงสวิตช์กระจกไฟฟ้าครับก็เป็นดำเงามันก็ดูหรูดูสปอร์ตไปอีกแบบนะครับผมแล้วเนี่ยเดินด้วยด้านสีแดงดูแผงประตูด้านหลังดิริ้วรอยน้อยมากๆนะครับผมช่องใส่แก้วก็มีมาให้นะครับถึงแม้จะเป็น ecocar นะ อำนวยความสะดวกให้กับคนนั่งด้านหลัง เบาะด้านหลังแถว2เป็นยังไงบ้างรอยนั่งแทบไม่มีเลยครับใหม่มากๆนะนี่เป็นไงโอ้สภาพสวยจริงๆนะครับผมดูรอยเม็ดอาร์คกันว่าเป็นยังไง นี่ครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวครับนี่ประตูที่2ที่เราดูกันแล้วเนาะ เดี๋ยวดูให้ครบทุกประตูเลยนะครับผม สวยมากๆนะครับผมริ้วรอยไม่มีครับผมทำการขัดสีเคลือบให้เรียบร้อยครับกลับมาเงาฉ่ำเลยนะรถใช้งานมาน้อยด้วยครับไซส์ยาง 185 60 R15 ทั้ง4ล้อนะครับนี่ล้อแม็กเดิมๆยางปี 21 ตุ่มยางยังอยู่เลยนะครับผมด้านหลังเบรกเป็นแบบดำนะครับด้านหน้าเป็นเบรกดิสนะฮะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานจากโรงงานอยู่แล้วนะครับผมด้านท้ายครับ Minor Change ดีไซน์ใหม่เห็นไหมครับโค้งมนดูสปอร์ตยิ่งขึ้นครับกันชนก็ดีไซน์ใหม่ใช่ไหมมีไฟทับทิมด้านล่างนะครับผม เซ็นเซอร์มีมาให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับกล้องมองหลังถูกติดตั้งมาจากโรงงานเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของตัว G พัทเลยนะครับผมสปอยเลอร์ด้านบนเสาอากาศแบบครีบฉลาม สวยมากๆนะครับผมรถคันนี้สภาพเดิมจริงๆครับด้านหลังดูตะเข็บหลังนี่ครับไม่เคยทำเลยนะฮะ น็อตไม่มีการถอดไม่มีการไขทั้งสองฝั่งครับสภาพเดิมๆมากๆครับของเจ้า Yaris คันนี้ครับ แผ่นปิดสัมภาระด้านหลังก็ยังอยู่ครบครับ อ่างยางอะไหล่ เปิดดูหน่อยเป็นยังไง นี่ครับ เดี๋ยวนี้มันไม่มียางอะไหล่แล้วใช่ปะเป็นพวกปั๊มลมชุดช่วยเหลือฉุกเฉินนะฮะ แล้วก็นี่ผมเปิดให้ดูนี่นี่ครับซิลิโคนเดิมๆเห็นไหมครับรถไม่เคยชนนะถ้าไม่มีการชนถึงโครงสร้างในพวกซิลิโคนพวกนี้ครับมันจะผิดเพี้ยนไปครับอันนี้เดิมๆเลยนะครับผมและเบาะด้านหลัง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับรถสไตล์ hatchback อะไรพวกนี้ครับมันจะพับเบาะได้ใช่ไหม มันจะพับว่าเฮ้ยแบนราบขนของขนสัมภาระเดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับผม นี่มันพับอย่างนี้ครับเชฟ นี่ครับ60 40นะครับพับได้ทั้งสองฝั่งนะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนนั่งก็พับข้างเดียวนะฮะหรือจะพับแบนราบลงไปเลยก็พับได้อาจจะพับให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันอเนกประสงค์มากๆครับรถสไตล์ hatchback อย่างเงี้ยครับเห็นไหมขนของขนสัมภาระได้เลยนะครับผมมาดูกันต่อครับผม ฝั่งขวา สีเต็มรอบคันครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับไม่ต้องกังวลนะฮะรถโครงสร้างเดิมไม่ต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดแล้วนะครับยางล้อแม็กนะฮะ มิชลินทั้ง4เส้นอย่างที่แจ้งครับโอ้โหนี่ตุ่มยางนี่คือแบบใหม่มากๆครับมาดูรอยเม็ดอาร์คประตูนี้นะครับ รถคันนี้ใหม่จริงนี่ครับรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยตลอดแนวครับสันประตูพวกนี้ครับสังเกตครับรถคันนี้ไม่เคยเคาะไม่เคยพ่นนะฮะ นี่ครับเดิมๆเลยนะครับ เก็บสีแค่ชิ้นเดียวกันชนหน้าผมจำได้ครับรถคันนี้ตอนมานะฮะกระจกเดิมๆทุกบานมือเปิดเป็นโครเมียม ดูดิเห็นเงาสีไม่รู้กล้องเห็นชัดหรือเปล่าครับสีฉ่ำมากๆครับสีเดิมจากโรงงาน ประตูหลังขวาน็อตไม่เคยถอดไม่เคยขายสติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดครับผมนะฮะดูตรงนี้ต่อ นี่ประตูสุดท้ายแล้วเอาอ่ะนี่ดู รอยเม็ดอาร์คเห็นไหมครับ กลมเรียงสวยนะฮะ ดูยางกระดูกงูนี่ครับสภาพดีมากรถไม่ได้จอดตากแดดนะเนี่ยยังดีอยู่เลยสภาพโอ้โหน้องๆรถป้ายแดงเลยผมกล้าพูดเลยคันนี้นี่ครับน็อตแก้มหน้าขวาก็ไม่ถอดไม่ไขครับดูกันครบแล้วนะเกี่ยวกับโครงสร้างนะเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันต่อดูเบาะนะครับ ฝั่งคนขับนี่แสดงว่ารถคันนี้สังเกตไหมใช้คนเดียวนะฝั่งนู้นนะรอยยับแทบไม่ค่อยมีฝั่งนี้มีบ้างนิดหน่อยครับตามการใช้งานครับแต่ปีกเบาะเนี่ยยังแน่นอยู่ครับไม่มีแบะนะครับผม ตัวนี้เห็นไหมพอเป็นตัว G Plus ได้ปุ่ม Engine Start ครับนะฮะมี Parking Sensor นะฮะมีระบบป้องกันช่วยเหลือการลื่นไถลเป็นไง กระจก มองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับผมกระจกฝั่งคนขับลงออโต้ นี่ออปชั่นรถ ecocar เหรอเนี่ย เหมือนรถใหญ่เลยครับมีโอ้โหครบถ้วนเลยราคาน่ารักด้วย 389,000 บาทนะครับผมผ่อนสบายๆหลักพันเท่านั้นเองนะ มาดูด้านหน้ากันต่อครับ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับผมสบายๆนะฮะประหยัดน้ำมันมากๆรถคันนี้ครับด้านหน้าไม่มีการชนเห็นไหมครับดูนะครับน็อตเดิมทุกจุดนะครับผมน็อตเดิมทุกจุดนะครับฝากระโปรงแก้ม นี่ครับคานยึด ด้านหน้าทุกอย่างเดิมหมดนะครับผมเครื่องยนต์ไม่เคยมีการตกแต่งนะครับผมนะฮะเดิมๆ standard จากโรงงานสติกเกอร์มอกยังอยู่เลยนะฮะอ้าวเป็นไง โอ้โห คุ้มเนี่ยสวยนะเนี่ยคันนี้ไปดูภายในกันหน่อย เข้ามาดูภายในกันครับ G พัทมันได้อะไรมาบ้างครับนี่ครับ หน้าจอครับจากโรงงานเห็นไหมครับ touch screen ต่อ iPod ตัวนี้ครับใส่ CD ได้นะครับผมเล่น DVD ได้นะครับ ต่อบลูทูธได้นะครับผมมีช่องใส่ USB นะครับผมและเขาดีไซน์มาดูดิ เป็นดำเงาดำเปียโนตัดด้วยคิ้วโครเมียมเห็นไหมครับ ดูหรูดูสปอร์ตนะ ระบบแอร์พอเป็น G พัทก็ได้ดิจิตอลนะครับผมถ้าเป็นตัว Low มันจะเป็นมือหมุนนะฮะนี่ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากแสดงอุณหภูมิเห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้ก็ดีไซน์เป็นไงดำเงานะฮะมีช่องนี่ที่เสียบชาร์จมือถือทุกอย่างใช้งานได้ครับที่เท้าแขนมีรถคันนี้สภาพสวยมากครับพวงมาลัยได้multifunction นะครับต่อบลูทูธวางสายรับสายมือถือได้เร่งเสียงวิทยุได้เปลี่ยนโหมดมือถือได้นะครับผมสภาพภายในสวยนะครับผมเลขไมล์ใช้งานมาเพียง 83,000 โลนะครับประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ หาอยู่ ecocar ผมแนะนำนะรถคันนี้สภาพสวยเลยน้องๆ ป้ายแดงเลยครับผม ไร้ตำหนิเลยดีกว่า ใช้คำนี้เลยดีกว่าครับ หากสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยตามช่องทางต่างๆที่ผมมีครับ ไม่ว่าจะเป็น Line แอด แฟนเพจ YouTube หรือ TikTok ครับ ทุกช่องทางเรามีให้ติดต่อหมด หากใจร้อนอยากโทรมาคุยรายละเอียดโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ผมให้ไว้ข้างล่างนี้นะครับผมมีน้องเซลล์ที่น่ารักคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับนะฮะยุคปัจจุบันลูกค้าผม อยู่ที่ไหนก็ออกรถได้ครับ อยู่ทั่วประเทศไทยเลยครับ รอรับรถที่บ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์ครับ หากจัดไฟแนนซ์เตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับ เดี๋ยวเจ้าที่ไฟแนนซ์ไปบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติ รอรับรถที่บ้านส่งโดยรถสไลด์ถึงหน้าบ้านอย่างปลอดภัยครับ เรามีรถสไลด์บริการให้ท่านครับนะฮะไม่ต้องกังวลใจว่าไม่ได้มาดูรถ รถจะสวยหรือเปล่าครับ ดูคลิปการรีวิวนี้ฮะรีวิวให้เหมือนจริงครับ ตรงปกเลยนะครับผม ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยฮะ จะได้ไม่พลาดรถที่สวยจากทางและเรา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ